ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใส
เจอเป็นดงอีกแล้วค่ะพี่ๆน้องๆมาเจอ
ชีวิต ได้เรียนรู้
จงตรงแจ็คพอตทางออกของวันนะคะ
เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปู
โอ้
หญ้ามอดคลุมอยู่
ย คืองามแท้ละ เบิ่ง
สีสันสวยงาม
โอ้ย ขาเห็ดแบบโอ้ย ยังกับว้าวแล้วจ้าโอ้ยสวยฟินมาก
เดินไกล ไปตามสายน้ำไปมองความงามของพงไพร
เนี่ยแหละค่ะโอ้ยโดนแดดเลย มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนกับ
ข้างทานน้ำไหล
อีพี ที่สามของวันนี้กันนะคะ กาตาก้า
พื้นป่าฟ้าไกล
ว่างๆแบบนี้ เดี๋ยววันกำลังจะเดินไปจุดแจ็คพอตที่วันว้าวกรีดทุกปี
นั่นแสงตะวัน
ไปลุ้นด้วยกันนะคะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้วันด้วยค่ะ
มาเป็น
ไปจ้า ดูบรรยากาศไปด้วยกันค่ะ
มาดามบ้าน
ตรงนี้เป็นป่าที่วันได้แสนวิวทุกปีเลยนะคะ วันทำคลิปมาสองปี ก็ได้หนึ่งแสนวิว ทุกคนจะชอบบรรยากาศในป่านี้มากๆเลยค่ะ แล้วก็เห็ดนะคะ จะดอกสวย ขาใหญ่ ฟินมากๆ ส่วนวันนี้นั้น จะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมนะคะ พี่ๆน้องๆทุกคน ไปด้วยกันจ้า ของ อี พี สาม ค่ะ อยู่ในดงมอส ขาใหญ่ สวยมากเลยค่ะ พี่ๆน้องๆ โอ้ย ดูดอกนี้ค่ะ ดูขา ป๊าด งามมาก อุ้ย มาค่ะ พี่ๆน้องๆ ลุ้นไปกับวันสิคะว่า ปีนี้ จุดว้าวกรีดของเราค่ะ จะเป็นอย่างไร นี่นะคะ ข้างหน้า วันมาตรงนี้สามปีแล้วค่ะ คือไม่เคยผิดหวังเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อน นี่ ไหนเนาะลุ้นลุ้นมากเลยค่ะ ตอนนี้ เอ๊ะ ลุ้นว่าเรามาถูกทางไหมด้วยค่ะทุกคนจ้ะ อุ้ย โอเค คิดว่าเรามาถูกทางนะคะ เดี๋ยว ปีที่แล้วมันเป็นทางเดินกวางที่ชัดมากๆค่ะ ส่วนปีนี้แบบ เฮ้ย เหมือนเส้นทางเดินกวางมันเปลี่ยนไปค่ะ เหมือนเขาไม่ได้เดินทางนี้ โอ้ยพี่น้อง ยังรอเราจ้าทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ยังรอเราทุกคนจ้า โอ้ยสวยฟินมาก เนี่ยแหละค่ะ โอ้ยโดนแดดไปบ้างแล้วนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน จุดที่เขารอเราเดี๋ยววันให้ดูก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมาก ไม่เยอะเหมือนทุกปีจริงๆค่ะ ปีนี้ไม่เยอะ ตรงนี้ไม่เยอะเหมือนทุกปีนะคะ ส่วนจุดจุดอื่นๆคือเยอะมาก เขาก็จะออกยาวแบบนี้ค่ะ ยาวตามทางเดินนะคะ ปีนี้เริ่มดูมีแบบ แดดเผาค่ะทุกคน นะคะ ยาวประมาณ สิบเมตรได้ทุกคนจ๋า เต็มไปด้วยเห็ดมันปูนะคะ นี่เต็มเลยค่ะ แล้วก็ กระจายออกตามด้านนอกแบบนี้นะคะ นี่ คุ้มคุ้มคุ้ม อาจจะเต็มตะกร้าเด้อ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ได้อยู่ได้อยู่ นี่เห็นไหมคะ พาเดินชมก่อนนะคะทุกคน สำรวจสำรวจ นะคะกอนี้ก็สวยค่ะทุกคน ไป เริ่มเก็บตั้งแต่ต้นทางค่ะ สวยมากค่ะทุกคนจ๋า นี่ ดอกเต็มที่นะคะ บางดอกก็แบบ โดนแดดเผาไปก่อนเราแล้วค่ะ นี่คือจุด แสนวิวที่ทุกคนรับชมนะคะ มาจากตรงนี้แหละ สวยมาก กาตะกร้าใหม่ของเรานะคะ มาลุ้นไปด้วยกันค่ะ ตอนนี้วันรู้แล้วนะคะว่าพี่ลินอยู่ตรงไหนค่ะ แกอยู่ตรงที่เดิมๆที่เรา เดินเก็บเห็ดกันค่ะทุกคน เดี๋ยววันก็จะออกไปหาพี่ลินนะคะ ตรงนี้ก็จะมีมันปูจุดเล็กๆอีกหลายจุดค่ะ โทโกว่าวันนี้มีสามคลิปนะคะ พี่ๆน้องๆ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้คือคลิปที่สามค่ะ ลองย้อนกลับไปดูเมื่อวานสองวันก่อนนะคะ สวยมากค่ะทุกคน ป่าแสนวิว คือความเป็นป่าก็สวยแล้วค่ะ ธรรมชาติในป่าเห็ดก็คือแบบสวยมากพี่ๆน้องๆ
แล้ว
ช่วงนี้เห็ดแห้งก็คือถ้ามันโดนฝนแบบนี้มันเป็นรานะคะทุกคนที่วันไม่เก็บไปตากส่งกลับไทยเนี่ย เพราะว่ามันเป็นเชื้อราค่ะ เน่านะคะแบบนี้ คิดว่าจะหาไม่เจอแล้วค่ะ ดีใจ ที่ยังได้อยู่ค่ะ คลิปปีที่แล้วนะคะ อยู่ในคลิปอ่าแสนวิวนะคะ ทุกคนกดเข้าไปดูในคลิปยอดนิยมค่ะ จะเห็นจุดนี้ที่แบบสวยอลังการมากๆนะคะ เพราะว่าปีนี้คือ <laughs> เราแดดมันร้อนค่ะทุกคน เดี๋ยววันให้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ ดูค่ะ ตามทางเดินปีที่แล้วเป็นสีเหลืองทอง ปีนี้เป็นสีน้ำตาลจ้า แห้งหมดเลยค่ะทุกคน ดูกลุ่มนี้ค่ะ เชื้อเห็ดมันกระจายมานะคะ แต่ว่า โอ้โห ดอกนะคะทุกคน สวยมาก ดูค่ะ ป๊าด เป็นดอกไม้เลยจ้า อุ้ย อันนี้เน่าไปแล้วนะคะ เน่าก็เอาไว้เป็นเชื้อเห็ดปีที่ปีหน้าค่ะ อุ้ย คิดว่ามีดอกเดียว น่าจะดอกเดียว นี่ค่ะ ขาใหญ่มาก อืม ลักษณะตรงนี้คือเกิดตอนที่แดดกำลังแรงๆนะคะ เขาถูกสตาร์ฟไว้ด้วย เอ่อ ด้วยแดดเลยค่ะทุกคน ดอกไม่ใหญ่นะคะ โอเคค่ะ เมื่อกี้นะคะ พี่คนไทยโทรมาหาวันแล้วค่ะ พี่ลินโทรมาหาวันแล้วนะคะ โทรมาหาวันอีกรอบนึงค่ะ โอ้ย นี่เดี๋ยวค่อยไปแยกออกนะคะ เอาไปตากได้อยู่ คือวันเก็บวันจะรู้ว่าดอกไหนเน่าดอกไหนแบบมีเชื้อรานะคะ เห็นชัดนะคะทุกคน กับบรรยากาศความเป็นจริง อย่าเสียดาย อย่าเสียดาย บางดอกมันเป็นราแล้วค่ะ ตากก็ไม่แห้งนะคะ มันจะเน่าจ้า มีเห็ดที่อยู่ใต้หาหญ้านะคะ เห็นไหมคะทุกคน อันนี้จับดูขาก่อนนะคะ โอ้ยไม่รอดอ่ะ ไม่น่าดึงขึ้นมาเลย เห็นสีด้านบนคิดว่าจะรอดค่ะ เขาเริ่มเน่าแล้วนะคะ แก่ดอกแก่ ตรงนี้คือโดนแดดไป แล้วก็น่าจะเป็นดอกเก่าแก่ค่ะทุกคน นี่ อันนี้ต้องดูค่ะ ว่ารอดไหมนะคะ กลัวจะโดนดอกแก่อีกค่ะ ก็อยากให้เขาเป็นเชื้อสวยๆนะคะ ดึงเขาขึ้นมาเราอาจจะมีผล ต่อการเป็นสปอร์เห็ดค่ะ ได้ครึ่งตะกร้าค่ะ พี่ๆน้องๆ คือเก็บไม่ได้ทุกดอกนั่นเองค่ะ เสียดายเนาะ ปีหน้ามาใหม่นะคะ จุดนี้ คลิปนี้ แสนวิวไหมจ๊ะ พี่ๆน้องๆคอมเมนต์ดูนะคะ ควรจะได้ไหมเนี่ย ปีนี้ไม่ค่อยเหลือง ไม่ค่อยแบบเป็นทางเดินสีเหลืองค่ะ หมดแล้วค่ะทุกคน ได้เท่านี้ค่ะทุกคนจ๋า ได้กิโลเดียวนะคะ วันนี้ป่ะ เราไปลุ้นทางออกกันจ้า จะมีอ่ะ ตรงทางเดินปีนี้เกิดเยอะมากเลยค่ะ ดูทีละจุดนะคะ ว้าว ปีที่แล้วไม่เยอะแบบนี้นะคะ ก็เช่นเดิมค่ะ อ่า แก่บ้าง แก่บ้าง <laughs> แก่บ้างสวยบ้างสลับกันไปนะคะ จุดนี้ โดน โดน <laughs> โดน โดนแดดไปเยอะเลยค่ะ โดนแดดโดนฝน เตรียมเน่าอย่างเดียวเลย อันนี้โอ้มีหนึ่งดอกที่โดนแดดไปแล้วค่ะ เน่าไปแล้วด้วยนะคะ ปล่อยไว้ ปีหน้าเดี๋ยวมาเก็บใหม่จ้าสวยๆเกิดใหม่ก็มีนะคะนี่สวยมากพี่ๆน้องๆ เป็นเชื้อใหม่นะคะตรงนี้ เพราะว่าปีที่แล้วมันไม่ได้เกิดเยอะแบบนี้ค่ะ นี่แหละที่เราเหลือสปอร์เห็ดไว้เห็นไหมคะ ขาสวยมาก อุ้ย ขาขาอืม มันแน่นมากค่ะ เดี๋ยวขอตัดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปโดนไอ้ตัวเล็กๆ เสียดาย เอาไว้ให้เขาโตนี่นะคะอืม ขาจ้า โอ้ย คืองามแท้ละ เบิ่ง โอ้ย ขาเห็ดแบบอิหยังนี่ ป๊าด อือหือ พี่น้องเอ้ย สะออนก่อนแหละ ค่อยเอาใส่ตะกร้าดู ดอกเดียวขีดหนึ่งแล้วค่ะ สิบดอกกิโลแล้วค่ะอันนี้อืม ดูค่ะ ป๊าด ขา อุ้ยสะออน เห็ดเนี่ยขามันอร่อยที่สุดนะคะ อันนี้มันเป็นดอกที่หงิกงอนะคะ วันไม่แน่ใจ เดี๋ยววันลองเก็บดูก่อนดอกหนึ่ง เรียกว่ามันไม่สวยค่ะทุกคน เนี่ย เอาดอกเดียวพอเนาะ มันหงิกงอค่ะ อืม ขาแต่ละดอก ตรงนี้นะคะ โดนแดดไปทั้งคอนโดค่ะ เก็บไม่ได้เลยสักดอกนะคะ เสียดายเนาะ มันเป็นเส้นทางเดียวกับไอ้แจ็คพอตที่เราเก็บเมื่อกี้นะคะ ทุกคน เนี่ยมันจะมีอีก กลุ่มนึงเลยค่ะ นี่ ลุ้นว่ามันจะโดนแดดมากน้อยแค่ไหน นี่ดูค่ะทุกคน เห็นบ่เห็นบ่ งามจ้า พอออกจากตรงนี้นะคะ วันจะวางตะกร้า แล้ววันก็ จะเข้าไปตามพี่ลินค่ะ อยู่ตรงไหนเนาะพี่สาวค่อย โอ้ย แกบอกว่าแกอยู่จุดเดิมกับคลิปที่สอง ทุกคนเห็นพี่ลินถ่ายรูปไหมคะ แกบอกว่าแกอยู่ตรงนั้นนะคะ ลุ้นกว่าการหาเห็ดก็คือหาพี่ลินเนี่ยแหละค่ะทุกคน มันเจอเป็นดงอีกแล้วค่ะพี่พี่น้องๆโอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ มาถูกทางแล้วมามามา โอ้ยเจอพี่ลินแล้วพี่ๆน้องๆเอ้ย เดี๋ยววันเอาตะกร้าเห็ดไปขวางทางพี่ลินไว้นะโอ้ยเจอพี่สาวแล้วค่ะดีใจดีใจ นี่ค่ะเราเก็บต่อค่ะทุกคน เฮ้ย ดีดีใจค่ะไม่ <laughs> ไม่มาเสีย <laughs> ภาษาภาษาเราเราเรียกว่าเสียคือหายนะคะไม่มาหายพี่สาวกลางทางเด้อ งามมากทุกคนเอ้ย ถึงไหนแล้ว ตรงนี้แหละที่วันว่าเหลืองๆมองหาน่ะ เห็นตีล่ะเนี่ยแต่ยังไม่รู้ว่าสภาพเป็นยังไงเจอแบบเห็ดเน่าเยอะมากเลย โอ้ โอ้ยไม่เยอะไม่เยอะพี่ลินนิดเดียว ปีที่แล้วเยอะมากเนี่ย หมดแล้วแหละโอ้ แต่ว่าพี่ลินไม่ได้ไปจุดแจ็คพอตกับเรากับวันเลย <laughs> แต่ปีนี้ก็ไม่งามเหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วงามมาก เหนื่อยไหมหิวไหมคะ โอ้เอานั่งนั่งนั่ง ขึ้นเขาลงเขาเนาะ นี่วันมองมาเห็นออกมาเจอ จงตรงแจ็คพอตทางออกของวันนะคะ มาช่วยเก็บมาช่วยเก็บหน่อยมา เออเหลืองเต็มเลย แล้วแต่วันเดินหาไม่เจอไม่กลุ่มไม่ใหญ่แต่ฟินอยู่เด้อ อย่างงาม ได้วะเนาะ ของน้องน่ะได้สี่สิบห้าอยู่ค่ะเยอะมากนะวันวางไว้ตรงประตูทางเข้าคอนโดวัน นู่นไปตรงนู้นเลยค่ะ
เอาโลด
เก็บจะได้เฝ้าๆกลับ ใกล้ละ
ผู้ใดพ้อก็เอาโลด
<laughs>
ของผู้ใดอีกมีอีกอยู่ประมาณนี้
มีก็เอามาให้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
นางเอาฉัน
มาตั้งแต่ตีสี่น่ะ
รวมทั้งหมดได้จักดอกอันจักกิโลประมาณ
นั่นแหละของนางน่ะสี่สิบห้าของวันน่าจะได้สี่สิบอยู่
โอเค
ไม่สี่สิบก็อ่อนๆนิดนึง
อืมได้อยู่ดอก โอ้ย
อีกคนนึงเขาเก็บเห็ดเมืองนี้แหละ เขาบอกโอ้ยเสียดายแท้ เขาว่าเห็ดเขาไม่สวยวันก็ยังแปลกใจว่ามันไม่สวย เขากลัวรู้ เพราะว่าเขาจะมารับเอาเห็ดกลับบ้านเลย
หมายถึงว่าหยังเนาะ
กลัวรู้ว่าเราแบ่งเห็ดให้คนอื่นค่ะ แต่แต่พี่ที่ซื้อเห็ดวันนะไม่มีปัญหา ค่ะ
โอ้ยขาดซ้ำเอาเอา เอามันเลยเอาขึ้นไปน้ำกันแล้วที่โตนมัน
โอ้ย อืม อย่างงาม
เอานี่ก็แนมเห็นอยู่ตัวนี้ พี่เห็นอันเจ้าตาอยู่ในคลิปจะเปิดหญ้ามอดแล้วก็ปัดปัดโอ้
งามทุกดอก
คือเฮ็ด คือเฮ็ดใจเย็นแท้เนาะ
<laughs> อยู่ในป่าสามสี่ชั่วโมงได้แบบแค่นี้แหละ สองตะกร้า เหมือนได้เยอะ ตอนนี้เราอยู่ทางออกกันแล้วนะคะ
อันคนรักเข้ากับเห็ดมาตรงได้แบบนี้ อันนั้นแทบช่วงอันเอาเห็ดมาขายพี่เฮ็ดก็ได้จะว่าจะถึงคนเสวียน พอตัดขาเลยแค่แม่งแม่งงง่ายง่ายวะ
โอ้ย แล้วซื้อยังไงอะคะแบบนั้น
โอ้ยก็ซื้อซ้ำโม่คนแล้ว
โว้
เบิ่งสิเขาเก็บมาส่งที่บ้าน
<laughs> ปีนี้คนสเวนเก็บเห็ดขายเยอะค่ะ ที่โรงงานปกติคนสเวนไม่เก็บ ปีนี้เก็บ ตกงานกันเยอะด้วยแหละ ต้องสอน <laughs> ทำให้มันคือมูแน่
เรื่องมันมาตรฐานเขาองค์มันเป็นจังได ว่าจะทำว่าเขาจะทำยังไง
<laughs> ขายราคาเดียวกันอีก <laughs> งึดหลาย น่าจะกลุ่มสุดท้ายค่ะ สวยมากทุกคน อุ้ยนุ่น พี่ลิน ต้นใต้ต้นนั้นอีก โอ้คือหลายแค่ล่ะ อ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่
มันก็เก็บโหลด มันได้นอนอยู่ในป่าพุ่น
สำหรับวันนี้นะคะ วันก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจมากๆค่ะ จบคลิป จบคลิปดื้อๆนะ เมื่อยแล้ว นี่ กับ กลุ่มเห็ดน่าจะสุดท้ายแล้วค่ะ ถ้าวันหาอีกกลุ่มนึงไม่เจอเด้อ มันมีอีก มันมีอีกกลุ่มนึง <laughs> ตรงทางออก หายังไม่เจอเลยมาสามรอบแล้วก็หาไม่เจอ นี่อย่างงาม นั่นมีคนเก็บให้ด้วย ไม่มีส่วนลดเด้อ บอกก่อนเด้อ
สวยนะคะ เก็บกับน้องวัน
อย่างงามเลยอ่ะ โอ้ย ดูในมืองามมาก
เต็มกุถังกะละมังเด้อจ้า
ไม่ธรรมดาเด้อ ได้เป็นถัง
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
จบทริปเก็บเห็ด ป่าแสนวิวจากปีที่แล้วนะคะ กับพี่ลินที่เป็นคนไทยในสวีเดนค่ะ มาซื้อเห็ดและอยากมีประสบการณ์เจอดงเห็ดเป็นดงวันก็พาพี่ลินไปเก็บเห็ดจุดสวยๆ แล้วก็ขายเห็ดให้พี่ลินด้วยค่ะ รอบนี้วันเก็บเห็ดสองวันขายเห็ดได้ สามพันสองร้อย โครนนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ครั้งแรกที่ได้จับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในการขายเห็ดหนึ่งครั้งค่ะ ขอขอบคุณพี่ลินนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ